มีเรื่องให้คนเขมรต้องเซ็งกันอีกแล้วนะครับเพราะล่าสุดมวยกุนขแมร์อุตส่าห์เดินทางไปชกกับมวยไทยที่ออสเตรเลียขึ้นชกเพียงแค่20วินาทีเท่านั้นก็โดนเตะเข้าไปคางจนสลบเหมือด จนกรรมการเนี่ยต้องรีบเป่าให้นักมวยไทยชนะน็อกไปในทันที แม่และบอกว่าเป็นต้นตำรับโดนน็อกไปอีกคนอีกแล้วก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเซ็งแซ่กันอยู่เลยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับคนไทยและก็มวยไทยของเราด้วยนะ คือต้องขอย้อนกลับไปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับในช่วงประมาณกลางวันเลยนะครับมันมีการแข่งขันมวยไทยที่ออสเตรเลียเกิดขึ้น ชื่อรายการว่าลีเบลเลนมวยไทยอันนี้นะไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อรายการเขาถูกหรือเปล่านะโดยรายการนี้นะครับจะมีมวยไทยหลายต่อหลายคู่และก็หลายคนไปทำการแข่งขันที่นั่นแต่มันจะมีมวยอยู่คู่หนึ่งที่แฟนกุนขแมร์นั้นสนใจเป็นอย่างมากก็คือเป็นการเจอกันระหว่างมวยไทยกับกุนขแมร์โดยตรง เห็นเขาบอกว่าทางฝั่งมวยไทยเนี่ยเป็นนักมวยที่มีชื่อว่าทักษิณเล็ก DN มวยไทยเจอกับนักมวยเกรด A ของกัมพูชาที่ชื่อว่าสั้นกุนขแมร์โอ้โหนี่เกรด A เลยนะครับ ซึ่งมวยคู่นี้นะครับอย่างที่บอกระหว่างการถ่ายทอดสดเนี่ยมีคนเขมรเข้ามาดูไลฟ์สดถึงเกือบ 70,000 คนเลยนะครับเพียงแต่หลังจากที่มวยคู่นี้เริ่มได้เพียงแค่ไม่ถึง20วินาทีคนเขมรก็ถึงกับตาโตอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวเนื่องจากในช่วงประมาณสักวินาทีที่19เนี่ยอยู่ดีๆไอ้เจ้านักมวยเขมรก็เหมือนกับประมาทหรือยังไงก็ไม่ทราบอยู่ดีๆก็โดนนักมวยไทยช่วงชิงจังหวะเสี้ยววินาทีเตะเข้าไปที่ปลายคางโดนเต็มๆ ซึ่งทันทีที่โดนเข้าไปเนี่ยก็ถึงกับเป็นลมหมดสติในทันทีหลับไม่รู้ตื่นฟื้นไม่มีกันเลยทีเดียวซึ่งกรรมการก็ไม่มีการนับแต่อย่างใดนะครับตัดสินให้นักมวยไทยเป็นฝ่ายชนะในทันที ส่วนในเจ้านักมวยกุนขแมร์ก็ดูสภาพเอาเลยก็แล้วกันนอนหลับสบายคาเวทีกันเลยทีเดียว และหลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนี้นะครับโอ้โหคนเขมรก็แห่ออกมาดิ้นกันพล่านในทันทีเนื่องจากการน็อกนักมวยกุนขแมร์ในครั้งนี้มันช่างรวดเร็วซะเหลือเกินแล้วก็มีการออกมาแหกปากโวกเวกโวยวายกันใหญ่เลยนะครับว่าทำไมถึงไม่เอานักมวยอย่างไอ้เจ้าทูนเทล่ามาชกกับนักมวยไทยตอนนี้นักมวยไทยนั้นเจอกับนักมวยกุนขแมร์ทีไร พวกเขาก็เป็นผู้ชนะอยู่เป็นประจำคนเดียวที่จะเอาชนะนักมวยไทยได้ก็คงจะมีแต่ไอ้เจ้าทูนเทล่าเท่านั้นหรือบางคนก็มีการบอกเอาไว้นะครับว่านี่แหละเป็นเพราะเราไม่มีประสบการณ์ในการไปชกที่ต่างประเทศเราก็เลยเสียเปรียบนักมวยไทยที่พวกเขามีประสบการณ์ในการชกต่างประเทศอยู่อย่างสม่ำเสมอเราจะต้องพยายามส่งออกนักมวยของเราไปชกที่ต่างประเทศเพื่อให้นักมวยของเรานั้นปรับตัวได้จะได้ไม่หลับแบบนี้อีก ซึ่งก็มีการออกมาหาข้อแก้ตัวกันต่างๆนานานะครับแต่เอาตรงๆสิ่งที่น้าเห็นเนี่ยน้าคิดว่ามันเป็นที่ฝีมือล้วนๆเลยนะคือไอ้เจ้านักมวยกุนขแมร์เนี่ยดูเหมือนกับเป็นนักมวยที่ไม่มีฝีมือเลยนะครับนี่ขนาดเป็นนักมวยเกรด A นะโอ้โหถ้าเป็นนักมวยเกรด B หรือเกรด C นี่จะขนาดไหนเอาตรงๆทักษิณเล็ก DN มวยไทยเนี่ยแกก็ไม่ใช่นักมวยเกรด A ของไทยด้วยนี่ขนาดไม่เจอกับนักมวยเกรด A ของไทยยังขนาดนี้แล้วถ้าเจอกับนักมวยเกรด A ของไทยจะเละเป็นขี้ขนาดไหนก็คิดดูเองก็แล้วกันทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์ของคนคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าทำไมไปต่างประเทศถึงไม่พาทูนเทล่าไปด้วยถ้ากุนขแมร์แพ้แบบนี้แล้วเมื่อไหร่ต่างชาติจะรู้จักเราสักกะทีคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้แม้กระทั่งทูนเทล่าก็คงไม่อยากจะไปชกที่ต่างประเทศ ประการแรกแฟนคลับจะสนับสนุนเฉพาะแมตช์ที่เขาชนะแล้วถ้าหากแพ้ขึ้นมาล่ะอะไรจะเกิดขึ้นเขาคงจะโดนสาปและประณามในทันทีมันเป็นเรื่องที่ได้ไม่คุ้มเสียถ้าไปชกที่ต่างประเทศแล้วดันเกิดแพ้ขึ้นมา นั่นจึงเป็นสาเหตุหลักที่ทูนเทล่าคิดว่าไม่ควรจะไปชกที่ต่างประเทศชกเฉพาะแค่ในประเทศน่าจะดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าให้กำลังใจซันกุนขแมให้ฝึกให้หนักมากกว่าเดิมเพื่อที่จะกลับไปเอาชนะพวกเขาให้ได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่เราถูกบ้านเลขที่2นั่นล้อเลียนเรื่องกุนขแมเมื่อไหร่กุนขแมจะเอาชนะพวกเขาได้ในต่างประเทศสักกะทีคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยที่ชกมวยในต่างประเทศพวกเขาเก่งจริงๆการที่เราจะเอาชนะพวกเขาได้เป็นเรื่องที่ยาก หลังจากนี้เราควรที่จะเลือกคนที่เก่งจริงๆไปเท่านั้นเพื่อไม่ให้เราต้องอับอายขายขี้หน้าไปมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเขมรไปชกที่ต่างประเทศเพื่อไปเจอกับนักมวยไทยทีไรส่วนใหญ่จะแพ้น็อกแบบนี้กลับมาทุกทีมันเป็นเพราะอะไร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่โกรธนักมวยแต่โกรธโปรโมเตอร์ทำไมถึงไม่บอกให้นักมวยระวังลูกเตะของนักมวยไทยคนนี้เอาไว้นักมวยไทยคนนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการเตะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นการแพ้ที่รวดเร็วเกินไปหรือเปล่าเพียงแค่20วินาทีเองนะช่างน่าขายหน้าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขมรเราคงจะเก่งแค่ในประเทศสินะ พอไปต่างประเทศแพ้น็อกกลับมาจนเป็นเรื่องปกติคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจบแล้วไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนพวกบ้านเลขที่2ดูถูกเราอีกแล้วเมื่อไหร่จะสามารถเอาชนะพวกเขาที่ต่างประเทศได้สักกะทีคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านักชกคนนี้ไม่แข็งแกร่งพอเราจะต้องหาตัวที่แข็งแกร่งกว่านี้เพื่อที่จะไปเอาชนะเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าออกไปชกที่ต่างประเทศเปอร์เซ็นต์ชนะน้อยมากๆแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เห็นทูนเทล่าออกไปชกที่ต่างประเทศเพื่อกอบกู้หน้าตาของประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเลิกจับมวยกุนขแมร์ไปชกกับนักมวยไทยได้แล้วเจอกันทีไรก็แพ้เขาทุกทีคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดูก็รู้ว่านักมวยไทยทำการบ้านมาอย่างดีพวกเขารอในจังหวะที่2แสดงว่าพวกเขาดูวิดีโอการชกของเราที่เคยต่อสู้มาอย่างชัดเจนนั่นคือเหตุผลที่เขาจับจังหวะของเราได้ ยังไงซะเกมกีฬามันก็ต้องมีแพ้มีชนะก็ขอให้กุนขแมร์เรานั้นสู้ต่อไปเพื่อโปรโมทศิลปะการต่อสู้ของเขมรที่เป็นมรดกตกทอดของบรรพบุรุษ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้ดูเหมือนกับนักชกของประเทศไทยรู้จุดอ่อนของกุนขแมร์กันหมดแล้วเพราะเจอกันทีไรก็ชนะน็อกแทบจะทุกครั้ง ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับคอมเมนต์ของคนเขมรก็ง่ายๆเลยนะแทบจะ 99.99% คือเซ็งแซ่กันไปตามๆกันแม่จะไม่เซ็งได้ไงล่ะรู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้แทบจะทุกอาทิตย์เลยนะครับจะต้องมีข่าวว่ากุนขแมร์เนี่ยหลับเพราะน้ำมือน้ำเท้าของนักมวยไทยอยู่เป็นประจำเลยนะครับ มันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะครับเนี่ยว่ากุนขแมร์นี่วันๆเขาฝึกอะไรกันไม่เคยฝึกความแข็งแกร่งของร่างกายกันบ้างเลยเหรอทำไมถึงได้เปราะบางกันขนาดนี้ หรือว่านี่เป็นเทคนิคเฉพาะตัวของนักมวยกุนขแมร์เขาหรือเปล่า ที่จะทำให้ได้ค่าตัวแบบไม่ต้องเหนื่อยนะครับเพราะถึงแม้จะชกให้มันจบแมตช์ยังไงก็ได้ค่าตัวเท่าเดิมอยู่ดี สู้ชกแล้วก็แกล้งหลับแกล้งสลบไปเลยน่าจะดีกว่าไม่เหนื่อยด้วยแถมได้เงินเท่ากันอยู่ดีมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นได้ แล้วไอ้เรื่องที่ว่าจะพยายามหานักมวยมาแก้แค้นนักมวยไทยให้ได้เนี่ยคิดผิดคิดใหม่ดูอีกทีได้นะครับเพราะตามข่าวก็บอกอยู่ว่าไอ้เจ้าซันเนี่ยมันก็เป็นนักมวยเกรด A แล้วไม่ใช่เหรอยังมีเกรดดีกว่านี้อยู่อีกเหรอครับ แล้วไอ้เจ้าทุนเทล่าเนี่ยเห็นเก่งนักเก่งหนาตอนที่มีแมตช์ให้ขึ้นชกกับนักมวยไทยธนันชัยไอ้เจ้าทุนเทล่าก็ไม่กล้าขึ้นชกนะครับอ้างว่าตัวเองเนี่ยปวดขาเพราะไปเตะบอลซะอย่างนั้นคือเหตุผลยังฟังไม่ขึ้นเลยนะเป็นนักมวยแท้ๆดันไปเตะบอลจนปวดขาไม่สามารถขึ้นชกได้สุดท้ายก็ต้องเอานักมวยฝรั่งเศสมาชกแทน แล้วไอ้นักมวยฝรั่งเศสคนนี้ตอนแรกก็เคลมไว้ว่าฝีมือทัดเทียมอยู่ในระดับเดียวกันกับทูนเทล่าสุดท้ายก็โดนธนันชัยน็อกคาเวทีอีกเหมือนเช่นเดิมอีโทตอนแรกก็นึกว่าจะแจ๋วแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ